อ่ะลองลองโอ้ยพี่ไม่เห็นเลยอ่ะเออไม่เห็นมุมเลย
พี่ขอเช็คก่อนว่าเป็นกำแพงล่องหนปะเออใช่พี่เป็นกำแพงล่องหนจริงด้วย มันเป็นกำแพง
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
เดี๋ยววิ่ง
วิ่งมาเลย
เออโอ้โหเอามาแล้ว
มาแล้ว
เอาเอาจะรอดไหมจะรอดไหม ไม่รอด
ตายบอกเลยตาย
ไอ้ไอ้อย่างเดียวบอกเลย
เกือบตายอ่ะอ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย เบรกไม่อยู่
เอาคันที่คุณคิดว่าตัวเองจะปีนเขาขึ้นไปได้
โอเคโอเคได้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 
เดี๋ยว
ผมแบบเอไทเกอร์มา
เจอรถถังก่อน
ตอนนี้
ไทเกอร์เลยเหรอ ปีนได้ป่ะ
เอารุ่นหนึ่งเอารุ่นหนึ่งกับหนึ่งด้วยอ่ะ
โอ้ยเต้ มีด้วยอ่ะ
ก็มีก็หนึ่ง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 
โอ้ปืนกิวรถถังบ้าปืนโคตรยาว
เฮ้ย
เกล
สรุปทำบัคหรือปีนเข้าทำไมเอ้ยทำบัคหรือปีนเข้า
อันนี้ปีนเขาค่ะ
เนี่ยผมมาแล้ว
อ๋อไอ้ด่านนี้ใช่ไหม
อันนี้ปีนเขา
เออแล้ว
เขาจริง
เอ่อท่านครับท่านครับท่านครับ
ทำยาก
แล้วเมื่อไหร่จะได้ทำบัคครับพวก
เดี๋ยวจุดเดี๋ยวเดี๋ยวปีนเดี๋ยวปีนเขาเดี๋ยวจบพานี่เดี๋ยวพาไปทำบัคแน่ๆเออเรียบร้อยครับ
ไอ้ไอ้
ใครวิ่งใครวิ่งช้า
ไอ้ด้านเมื่อวาน ไม่ไม่ตอนนั้นคือไอ้คนที่เป็นบอลทำบัคมันเอามา
จะปีนเขาตรงไหนกันนะ
ใช่ พอพอมาได้ไม่มาได้
ไอ้มูแค่กู
เน็ตตรงปิดปิด
ไอ้คนที่ไม่ไอ้คนที่ไม่รู้ก็ตามมาแล้วกัน ไอ้คนที่รู้ก็รู้อยู่แล้วแหละ
มามาเดี๋ยวผมช่วยนะ
มามามา
ได้ขึ้นเลย ดันขึ้นไปได้พวก
อ้าวเสียเลือดเอง
รู้จักว่าไทเกอร์
เอ้ยมันต้องให้มันตรง
ไปค่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ให้มันตรง
ถ้ามีรถดันก็ค่อยช่วยหน่อย
ดันรถหนักๆเอารถหนักๆดันกันนะ
เอา
ต้องใช้
ไปก็เห็นอีเป่าต่อ
มันต้องช่วยกันดันไม่งั้นมันไม่ขึ้นด้วยเอาตีนแตกแต่โทษทีซ่อมตีนไป
จะปีนตรงไหนกันนะ
ไม่ลบดิ
ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
อ่าไม่เป็นรถ
ตรงกลางเนี่ยนะ
เอา
ตรงนี้เนี่ยนะ
พี่ช่วยดันเออ ปีนะ พี่เห็นพี่เห็นตรงนู้นไหมล่ะ นั่นน่ะจะปีนเขาตรงนู้นกันอ่ะ
อ๋อ โน่นเลย จะปีนได้เหรอ
ปีนได้เคยขึ้นแล้ว ยืนยันแล้วจากผู้ขึ้นจริง
อ่ะลองดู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 สิ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นไปทั้งแก๊งเลย
โอ้พี่คงขึ้นไม่ได้พี่คงได้เต็มหมออ้าว
ตาย
โอ้ไม่ จะเคลียร์ซากศพยังไงเนี่ยโอ้
โอ้โหปีนได้เลย Dracula ปีนได้เฉยเลย อ๋อถ้าอย่างนี้ทำไมตอนตอนแข่งในเกมไม่ปีนอ๋อมันทำไม่ได้ใช่ไหม
มันจะมีใครมาร่วมมือกันทำวะกับถัง
ตอนเล่นเกมจริงอ่ะเออ เอาแล้วคันไหนจะขึ้นไปอีกนะเอาแล้วคันไหนจะขึ้นไปอีก โอ้
รถโดนดูดโดนดูดโดนดูด
ขอขอเช็คทางแล้วว่าต้องไปไหนต่อมันมีทาง
ลองดูดิ โอ้โหไปได้เฉยเลยดูตรงนู้นดิ
ยิงไม่เข้า
โอ้โห เอา
อยากขึ้นว่ะ อยากขึ้นว่ะ
ไม่เหมาะสำหรับคนกลัวความสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่เอาอ่ะ อายุอะไรวะ
เมาเมาเมาช่วยเมาหน่อย
เฮ้ยอายุมันขึ้นไม่ได้เหรอ
ไอ้ไอ้คนคนเขาชอบ Dracula ขึ้นมากกว่า
อ๋อเพราะว่าเครื่องมันแรงกว่าใช่ไหมแรงม้ามันน่าจะสูงกว่าใช่ไหม หรือว่ายังไง
เจ็ดสิบอ๋อ ไอ้ไอ้มัน
เจ๊ยูบอกให้ช่วย
ไม่มีใครช่วยเลยเนี่ย
ยิงทะลุ
เมาส์เมาส์เมาส์ต้องคนสุดท้าย
โอ้ขึ้นไปตรงนู้นเลยอ่ะ
ช่วยช่วยช่วยเขาคนคนอยากขึ้น คนอยากขึ้นกันเป็นรถไฟอินเดียกันหมดแล้ว
อันนี้อันนี้
คนทำอะไรกันเนี่ย โอ้ขึ้นไปตรงนู้นเลย ของพี่คือคงขึ้นไม่ได้ถอดถอย ถอดถอยคงขึ้นไม่ได้
ก็ได้พาเขาขึ้น
ไม่เนี่ย
ไม่ช่วยเลย
เอาแล้วปีนได้ไหมปีนได้ไหม
ติดติดบั๊ก ติดบั๊ก
โอ้โหดูดิขึ้นไปตรงนู้นเลย
สงสัยเขาโตไปเขาอยากเป็นนักปีนเขาธรณีวิทยา
มันต้องมันมีทางขึ้นอยู่
ไม่ไม่ไม่
ขึ้นได้ไหมอ้าวเรียบร้อยไปก่อนเพื่อนละ เอามาดันพี่หน่อยได้ไหมเอ้าอ่ะดูว่าของพี่มันจะขึ้นไปได้ไหม
เขาฝึกซ้อมในการหนีเมียอยู่
เออใจเย็นใจเย็นโอ้โหกูจะขึ้นจริงดิ เอ้ย
ได้แล้ว
เลย
ได้แล้วพี่
ไม่ใช่แล้ว
โอ้ขึ้นได้เลยเนี่ยเนี่ยดูก่อนโอ้โห
อยากขึ้นใช่ไหม
เออโอเคได้ได้เอาดันดันดัน ดันดัน
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน
พี่พี่เอาพี่พี่รู้ป่ะว่าตอนขึ้นมาประมาณตรงเนี้ยมันไม่ยากหรอกพี่ประมาณตรงเนี้ยแต่พี่ต้องใช้ความเร็วในการที่พี่ต้องวิ่งขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วพี่จะมาเสี่ยงกับตอนการโดนถลายลงกับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบี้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 ยวได้ไหมได้ไหมได้ไหม
โอ้โหได้เลยเลย
ได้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 
ผมเคยขึ้นมาผมเคยขึ้นมาแข่ง
บ้าเอ้ยตอนตอนก่อนมันจะขึ้นไปได้ไงวะ
เดี๋ยว
เรียบร้อยขึ้นไปได้ ช้า
ไม่ได้
พี่ถอยเลยพี่พี่ลองถอยหลังแบบยาวๆอ่ะแบบไม่เบรกอ่ะ
ของพี่ไม่เป็นไรนะ เอาแล้วติดเอา
เอาพอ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 ได้แล้ว
บอกแล้วเชื่อยังว่าปีนเขาอ่ะ
เออปีนเขาอย่างแท้จริงมามาเดี๋ยวพี่ส่องดู โอ้
เฮ้ยนี่เฮ้ยเด็กคนละไอเด็กละลองวิ่งลงมาดิมันจะเป็นไงวะ
เออเด็กละลองวิ่งมาดิหรือว่ารถมันจะเสียหายไหม อยากรู้อ่ะ
เสียหายพี่ไม่เสียหาย
เคยวิ่งลงเคยวิ่งลงไปแล้ว
อ่ะลองลองลองวิ่งเร็วเร็วเลย
ไม่คือครั้งที่แล้วอะลองวิ่งไปด้านหน้าตอนนี้อยากลองวิ่งไปด้านข้างว่ะ
อ่ะลองลองโอ้ยพี่ไม่เห็นเลยอ่ะเออไม่เห็นมุมเลย
พี่ขอใช้ก่อนเป็นกำแพงล่องหนปะเออใช่พี่เป็นกำแพงล่องหนจริงเลย มันเป็นกำแพง
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
เดี๋ยววิ่ง
วิ่งมาเลย
เออโอ้โหเอามาแล้ว
มาแล้ว
เอา เอาจะรอดไหมจะรอดไหม
ตายบอกเลยตาย
ไป ไปอย่างเดียวบอกเลย
เกือบตายอ่ะ
ตาย
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย เบรกไม่อยู่
เฮ้ยนี่เอาเลยยิงกันเลยเฮ้ยเนี่ยเปิดศึกกันเลยเนี่ย
ยิงกันซะยับเลยเนี่ย
เปิดศึกเลย เอาเลยยิงกันเลยยิงกันเลย
เอาไว้อ่ะตายตายพี่ตาย
เอาง่ายยิงยิงถ้าเรือคนสุดท้ายคน ใครจะได้กันชนะ
โอเคแปลว่าตาต่อไปมีข่าวสินะก็ทำบัคอยากเอามันแบบอะไร
ทำบัก
อยากจะเอาอันไหนเข้าตู้รถไฟ
ไอ
เข้าเครนหรือว่าขึ้นลิฟต์มันมีขึ้นลิฟต์ด้วยนะ
เข้าเขต เข้าเขต
โอ้โหดูดิ
เข้าเขต เข้าเขต
บ้าบอ
เข้าเขตครับ
โอ้ปีนภูเขาเมื่อกี้เนี่ยแล้วอายุมันปีนได้ไหมวะ
ดังมาก